อ๋อ นี้ นี้ อ่า ตุงติ้งตุงติ้งตุงตุงตุงติ้งตุงติ้ง เออ เอา โอ้ อันนี้มัน ปุ่มปุ่มปุ่ม ปุ่มกดปุ่มกด ปุ่มกดตู้เซฟปุ่มกดตู้เซฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปแล้วกัน เนาะ โอเคไหม เอา ก็ไม่มีวาล์วปิดนี้ โอเค พี่เขาจะมาถึงเรายังวะ โอเคเก็บไว้ก่อน ไม่มีแล้วนะ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมครับ